ค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านอาจารย์ประจำสาขาวิชา แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสกาวรัตน์ ขวานาค่ะ นิสิตสาขาปริญญา นิสิตปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษาชั้นปีที่สอง วันนี้ดิฉันจะมาพูด TED Talk ในหัวข้อ ผู้นำหัวใจ Startup ปั้นโรงเรียนให้คล่องตัวดั่ง Unicorn ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าโรงเรียนของคุณไม่ใช่แค่สถานศึกษา แต่เป็นสตาร์ทอัพที่กำลังจะกลายเป็นยูนิคอร์นล่ะคะ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมคะ แต่ดิฉันเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นไปได้ และจำเป็นสำหรับการศึกษาในยุคปัจจุบันค่ะ หลายท่านคงอาจเคยได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพกับยูนิคอร์นมาก่อนใช่ไหมคะ หรือบางท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ยินในวันนี้ วันนี้ดิฉันจะสร้างความเข้าใจของทุกท่านให้ทราบเกี่ยวกับสองคำนี้กันก่อนค่ะ สตาร์ทอัพเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่เพิ่งเริ่มต้นก่อตั้งขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครเคยสร้างขึ้นมาก่อน จะนำความคิดสร้างสรรค์และตอบโจทย์ความต้องการของตลาด ตัวอย่างของธุรกิจสตาร์ทอัพอย่างเช่น การขนส่งหรือบริการ Delivery อาหาร เราจะสั่ง Delivery ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถืออย่างเช่น Grab Line Man Food Panda หรือการสั่งสินค้าผ่านทางออนไลน์ โดยผ่านแอปพลิเคชัน Shopee Lazada TikTok หรือแม้แต่การเรียกบริการรถสาธารณะ ซึ่งตรงนี้นะคะถือว่าเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพที่เพิ่งพัฒนาขึ้นมาโดยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ค่ะ สตาร์ทอัพจะเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ โดยจะเน้นความคล่องตัว นวัตกรรม และการเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ ซึ่งบางสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากลายไปเป็นยูนิคอร์นได้ ส่วนคำว่ายูนิคอร์น ยูนิคอร์นก็คือสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ อย่างเช่นบริษัท Google บริษัท Facebook หรือแม้แต่ Amazon ค่ะ ที่มีมูลค่าบริษัทมากถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ หรือราวประมาณเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญค่ะ กล่าวโดยสรุปคือทุกยูนิคอร์นเคยเป็นสตาร์ทอัพมาก่อนค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกสตาร์ทอัพที่จะกลายเป็นยูนิคอร์นค่ะ และวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปสำรวจว่าเราจะสามารถนำแนวคิดของสตาร์ทอัพมาปฏิวัติวงการการศึกษาได้อย่างไรค่ะ เริ่มต้นที่ทำไมเราต้องสตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่เป็นวิธีคิดวิธีการทำงานที่เน้นความคล่องตัว นวัตกรรม และการเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ หนึ่ง ความคล่องตัว ความคล่องตัว โลกมีการปรับเปลี่ยน การศึกษาต้องมีการปรับตัวให้ทันค่ะ เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โรงเรียนหรือสถานศึกษาต้องปรับตัวให้พร้อมต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ต่อมานวัตกรรม นวัตกรรมคือสิ่งที่เราจะใช้ในการขับเคลื่อนค่ะ นวัตกรรมในที่นี้เราต้องนำมาใช้ในวงการการศึกษา นวัตกรรมจะเป็นสิ่งที่พัฒนาระบบการศึกษาของเราให้ไปสู่เป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ การขับเคลื่อนนวัตกรรมเราต้องมีการเรียนรู้ที่จะนำมาใช้ในการศึกษาของเราอะค่ะ และ สาม การเติบโต การเติบโตในที่นี้นะคะ ไม่ใช่แค่การขยายขนาด แต่เป็นการขยายโอกาส ขยายผลกระทบ นักเรียนคือลูกค้าของเรา เราต้องเข้าใจความต้องการและความคาดหวังของพวกเขา และสร้างวิธีการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขาค่ะ ค่ะ ต่อมาแล้วเราจะทำได้อย่างไร สิ่งที่เราจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นั้น เราจะต้องเริ่มจาก หนึ่ง การปรับ mindset ค่ะ เปลี่ยนจากผู้บริหารเป็นผู้ประกอบการค่ะ เราต้องกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ มองปัญหาให้เป็นโอกาส กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลอง และกล้าที่จะล้มเหลวค่ะ สอง สร้าง เอ็ม วี พี หรือ Minimum Viable ในการจัดการศึกษานะคะ โดยการทดลองหลักสูตรใหม่ในโรงเรียน ทดลองหลักสูตรใหม่ในขนาดเล็ก รับ feedback แล้วปรับปรุงอย่างรวดเร็วค่ะ สาม ใช้ Data Driven Driven ในการวัดผลสิ่งต่างๆ ตั้งแต่ความสุขของผู้เรียนไปจนถึงประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ข้อมูลนำการตัดสินใจไม่ใช่แค่ความรู้สึก สี่ สร้าง Culture of Innovation ค่ะ ตรงนี้เราต้องเปิดโอกาสในการสร้างพื้นที่และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆ เพื่อให้ได้มีโอกาสในการทดลองสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น และ ห้า พัฒนา Ecosystem ค่ะ โดยการพัฒนาในที่นี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาแค่ที่โรงเรียน แต่จะเป็นการร่วมมือกับภาคธุรกิจ ภาคชุมชน และสตาร์ทอัพด้านการศึกษา เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ หรือเครือข่ายการเรียนรู้ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภายในห้องเรียนค่ะ ตัวอย่างของความสำเร็จให้ทุกท่านลองจินตนาการนึกถึงโรงเรียนหรือสถานศึกษาที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ออกแบบหลักสูตรเอง โรงเรียนหรือสถานศึกษาที่ใช้เทคโนโลยี วี อาร์ หรือ Virtual Reality ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนหรือสถานศึกษาที่ใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล มีหลักสูตรที่ปรับเปลี่ยนตามความต้องการของตลาดแรงงาน มีการสร้างรายได้จากการขาย EdTech ที่พัฒนาขึ้นเอง นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันค่ะ แต่นี่เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในหลายประเทศทั่วโลก ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะปรับเปลี่ยนการศึกษามุมมองใหม่ โดยสถานศึกษาจะไม่ใช่สถานที่ส่งต่อแค่ความรู้ แต่จะเป็นสถานศึกษาที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ โดยการนำวิสัยทัศน์ของ Unicorn มาปรับใช้ และเปลี่ยนบทบาทของผู้บริหารไปเป็นผู้ประกอบการด้านการศึกษา เราสามารถที่จะสร้างการศึกษาที่ไม่เพียงแต่ตามทันโลก แต่สามารถนำโลกได้ขอบคุณค่ะ